สำหรับการเจริญพระกรรมฐาน สองวันก็แนะนำวิธีปฏิบัติธรรมดาบ้าง เมื่อคืนนี้ก็แนะนำวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆ แต่ความจริงการบรรลุมรรคผล เขาบรรลุจากการปฏิบัติแบบง่ายๆนะ ไม่ใช่แบบยาก คือแบบที่ทำยากมีอาการเครียดจะไม่รู้จุดจบ มันเหนื่อยมาก ก็ตามส่วนที่ปฏิบัติกันมาต่างๆดูตัวอย่างอย่างพระอานนท์ คือว่าพระอานนท์เวลาที่ท่านจะบรรลุมรรคผล การบรรลุจริงๆครั้งแรกของท่านก็ง่าย คือบรรลุจากฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้าจบแรกก็เป็นพระโสดาบัน ความจริงพระโสดาบันนี้ไม่มีอะไร เป็นแต่เพียงว่าถ้าเรารักษาศีลบริสุทธิ์ก็หมดเรื่อง ความสำคัญของพระโสดาบันก็ที่ศีลอย่างเดียว พระโสดาบันมีสัญญาสามเป็นเครื่องละหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา สองวิจิกิจฉาไม่สงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามศีลปตปรามาสมีศีลบริสุทธิ์ ตอนนี้ตามพระบาลีท่านบอกว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี เป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยต้องจำตรงนี้นะ โดยมากไม่จำตรงนี้กัน เพราะว่าท่านมีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยไม่ได้ใช้มาก สำหรับปัญญาของพระโสดาบันก็คิดแต่เพียงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แล้วก็พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีความดีควรเคารพนับถือ ควรจะมีศีลบริสุทธิ์ สำหรับสมาธิเล็กน้อยนี่ไม่ต้องใช้อารมณ์ถึงฌานสองฌานสามฌานสี่ ก็มีอารมณ์แค่ฌานหนึ่ง ฌานหนึ่งนี่ไม่ใช่ตั้งกันทั้งวันใช้อารมณ์เฉพาะเวลาที่เราก็ต้องการจะตั้ง ฌานที่หนึ่งหรือว่าปฐมฌานก็มีเพียงว่าจิตเริ่มสงบรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกสังเกตให้ดี ถ้ารู้ลมเข้ารู้ลมออกแค่จมูก อย่างนี้เป็นขณิกะสมาธิ ถ้ารู้ลมหายใจแล้วรู้เข้าใจออกหายใจเข้ากระทบจมูก กระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกและริมฝีปาก อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกตลอดไปเลยหายใจเข้ารู้สึกตลอดไปรู้สึกตลอดมาอันนี้เป็นปฐมฌานนิดเดียว นี่ว่าถึงลมหายใจเขาออกถ้าว่าถึงการภาวนาธรรมดาจิตนึกธรรมนาอยู่จิตมีความเพลินพอสมควรอย่างนี้เป็นปฐมฌาน ไม่มากเล็กน้อย ดังนั้นก็ถือเอาเรื่องสำคัญมีว่า พระโสดาบันกับสกิทาคามีมีอะไรสำคัญมีศีลเป็นที่สำคัญ การมีความรู้สึกว่าชีวิตร่างกายของเราต้องตายนี่เราคิดกันอยู่แล้วใช่ไหม ถึงแม้ว่าไม่คิดตลอดวันใครคิดตลอดวันนะไม่มี มันต้องมีความรู้สึกอยู่บ้างบ้างสักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตาย การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เรามีอยู่แล้ว ต่อไปก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ก็แค่นี้เอง ฉะนั้นสมัยนั้นที่พระพุทธเจ้าท่านเทศจบ มีคนได้ดวงตาเห็นธรรม คำว่าดวงตาเห็นธรรมนี่หมายถึงความนึกเป็นพระโสดาบัน ตอนนี้มีศัพท์หนึ่ง ในเมื่อพระพุทธเจ้าเทศจบ มีบางท่านได้ธรรมาภิสมัย ถ้าศัพท์ว่าธรรมาภิสมัยนี้องค์นั้นเป็นพระอรหันต์จำให้ดีนะ ถ้าดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน ถ้าธรรมาภิสมัยเป็นพระอรหันต์ พระอานนท์เวลานั้นเมื่อได้ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวได้ได้พระโสดาบัน เพราะนั่นก็หมายความว่าท่านมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้ว แล้วเมื่อฟังเทศจบท่านตั้งใจรักษาศีล ก็แค่นี้เอง ก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานนี่การจะบรรลุมรรคผลจริงๆก็เป็นของไม่หนักต้องเป็นเวลาที่ไม่หนัก การที่พระอานนท์จะสำเร็จอรหันต์ต้องได้เห็นชัด เห็นชัดมาก ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์พระอานนท์ไว้ วันที่พระพุทธเจ้าทรงนิพพาน เวลานั้นพระอานนท์ไปยืนเกาะสลักประตูยืนร้องไห้แต่พระโสดาบันก็ร้องไห้เป็นนะ คนที่ร้องไห้ไม่เป็นก็คือตั้งแต่อนาคามีขึ้นไป พระโสดาบันสกิทาคามีนี่ยังร้องไห้ เวลานั้นพระอานนท์ไปยืนร้องไห้อยู่ ก็นึกเสียใจว่าตนเองติดตามพระพุทธเจ้ามาไม่เงาตามตัว แต่ว่าวันนี้พระพุทธเจ้าจะนิพพานเสร็จแล้วเรายังเป็นเสขบุคคล คำว่าเสขบุคคลนี่แปลบุคคลยังต้องศึกษา นั่นก็หมายความว่าพระโสดาบันต้องศึกษาเป็นพระทาคามีอนาคามีอรหันต์ ถ้าพระอรหันต์เขาเรียกอาเสขบุคคลคือคนไม่ต้องศึกษา แล้วตั้งวันนี้พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วใครจะสอนเราต่อไป พระพุทธเจ้าเห็นพระอานนท์หายไปก็สั่งพระไปเรียกมา พระก็เรียกมาพระเจ้าถามว่าอานนท์เธอร้องไห้ทำไม พระอานนท์ก็บอกว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจะนิพพาน ต่อไปข้าพระเจ้าก็ไม่มีใครสอนเป็นแค่พระโสดาบัน พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ในเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้ว พระธรรมวินัยที่ตถาคตสอนไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอคำว่าศาสดาแปลว่าครู จะเป็นครูสอนเธอ แต่สำหรับอานนท์เองนะจะบรรลุอรหันต์คืนก่อนวันรุ่งขึ้นที่พระมหากัสสปจะทำสังคายนา เวลานั้นพระมหากัสสปก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นไม่ได้พูดกันแต่ท่านทราบล่วงหน้า ท่านบอกว่าสมมติว่าวันพรุ่งนี้พระมหากัสสปจะประชุมสงฆ์ทำสังคายนา คืนวันนี้อานนท์จะบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์พร้อมไปสมิทายาน พร้อมด้วยอภิญญาหกและไปสมิทายาน ก็เป็นอันว่าพระอานนท์ก็คอยมาหลังจากวันกลางเดือนหก จนถึงวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดนะ วันรุ่งขึ้นเขาจะทำสังคายนา พระทั้งหลายในตอนเช้าๆพระอรหันต์ทั้งหมดเวลานั้นไปทำพิสมิทายานทั้งหมดที่ประชุมกันรวมกันอยู่ ก็ตักเตือนว่าอานนท์ พรุ่งนี้เขาจะทำสังคายนาแล้วนะวันนี้คุณยังเป็นพระโสดาบันอยู่ จงเร่งรัดการปฏิบัติ พระอานนท์ก็ขยันใหญ่ใช่ไหม นั่งมั่งนอนมั่งยืนมั่งเดินบ้างจงกรมบ้างจงรีบ้างจงแบนบ้าง มันจะเดินกลมๆไม่ได้ยังไง เป๋ไปเป๋มาจงเป๋บ้างใช่ไหม ก็เร่งรัดขนาดหนักจนกระทั่งดึกไม่ทำมีทางได้อรหันต์ มันก็เป็นเวลาใกล้สว่างเข้ามาแล้วในยามที่สาม ก็รู้สึกหนักใจตัวเองก็คิดในใจว่าหรือเราจะเครียดเกินไป เอาอย่างนี้ดีกว่า ขอนอนสักบัดเดียวเหอะ นอนคอยพระอรหันต์ เวลานี้พระโสดาบันจะคอยอรหันต์จะมาอะไรก็มาเหอะนอนสักนิดหนึ่งนะ เมื่อคิดว่าจะนอนอารมณ์ก็คลายตัว ไอ้การตั้งใจก็ไม่เครียดคิดว่าจะผ่อนนี่ไหม อารมณ์ก็เริ่มละอารมณ์ทั้งหมดคลายตัวลง การคลายตัวในจุดนั้นนะขอญาติโยมโปรดทราบว่ามันไม่ปล่อยเลยหรอก มันจะต้องทรงจิตอยู่แค่อุปจารสมาธิ คือปล่อยเลยไม่ได้ยังไงก็ไม่ปล่อยแล้วก็จะเอาจริงนี่นะ พอเริ่มคลายอารมณ์หวังจะนอน เอนกายลงไปหัวไม่ทันจะถึงหมอน เท้าซ้ายยกขึ้นเท้าขวายังหยั่งพื้นอยู่ใช่ไหม ข้อศอกแขนขวาถึงพื้นเตียง เป็นอรหันต์ตรงนั้นเอง เมื่อเป็นอรหันต์ท่าเหาะ ถ้าท่านอนนะ นั้นตามบาลีที่บอกว่าพระอานนท์บรรลุอรหันต์ในท่าอิริยาบถสี่จะนั่งก็ไม่ใช่ จะนอนก็ไม่ใช่จะยืนก็ไม่ใช่จะเดินก็ไม่ใช่ เป็นตอนที่อารมณ์จิตคลายฉะนั้นการปฏิบัติของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกัน การกระทำของเราถ้าเร่งรัดเกินไปเครียดเกินไปนี่มันไม่มีผล มันจะมีผลต่ออารมณ์จิตเริ่มเป็นสุข พออารมณ์เริ่มสบายๆคลายเครียดมันจะได้ก็ตรงนี้แหละ ถ้าถามว่ารู้มาจากไหน อาตมาขอยืนยันว่าตัวเองก็พบมาแบบนั้นแหละ แต่ละจุดที่จะได้เข้ามานะมันได้ตัวจิตเบา กำลังเรานั่งเครียดตึงเป้งเพ่งจุด ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้มั่งไม่รู้มั่งทำจิตเครียดมันไม่ได้ พอเริ่มคลายตัวปั๊บเดี๋ยวดูวะนะ พักเถอะว่าเดี๋ยวดูวะเดี๋ยวว่ากันใหม่ มันลอกกันตรงนี้ไม่ทันจะพักจิตไม่ทันจะเข้าถึงจุดพักมามันเอาตรงนั้นมันได้กับตรงนั้นจนจิตเริ่มสบาย ฉะนั้นการปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาผลกันจริงๆก็ปฏิบัติตามผลที่บอกแล้วเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนที่ว่าทำแบบสบายๆนะทำแบบไม่หนัก เวลาหนึ่งโมงเช้าฉันจะบูชาพระ หรือเวลาสองทุ่มหรือสามทุ่มเวลานอนฉันจะภาวนาสักสิบครั้ง เวลาเช้ามืดตื่นขึ้นมาฉันจะภาวนาซึ่งนิดหนึ่ง ไม่ต้องเอามาก ถึงจุดนั้นเราทำถึงจุดนั้นเราทำเราทำทุกวัน อย่าลืมว่าถ้าถึงจุดไม่ทำใจไม่สบายนั่นหมายถึงจิตเป็นฌานแล้ว จิตมันมีการทรงตัว หรือบางท่านก็ถึงเวลานี้จะถวายข้าวพระ ถึงเวลานี้จะใส่บาตรให้กับพระ ไอ้ในจิตที่คิดว่าจะใส่บาตรวิจะหาของมันเป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐานไม่ต้องไปนั่ง ถ้าคิดว่าเราจะถวายกับพระ พระที่มาบิณฑบาตเป็นพระสงฆ์อันนั้นเป็นสังฆานุสติ ในเมื่อจิตรำลึกถึงท่านอยู่เวลานั้นจิตเป็นฌานในสังฆานุสติอันไม่ของง่ายเหลือเกิน ของง่ายๆแต่ว่าหนักอานิสงส์หนักที่ว่าง่ายเนี่ยหนักมาก นั่นก็วิธีทำที่แบบง่ายๆเนี่ยทำให้เป็นปกติ ก็เป็นนั้นว่านี่เป็นวิธีปฏิบัติ นี่ต่อไปก็จะขอแนะนำจุดจบของกรรมฐาน ถ้ากรรมฐานที่เราปฏิบัติกันไปไม่รู้จุดจบเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหนื่อยเปล่า แต่มันได้น้อยเกินไป เราลงทุนหนึ่งบาทได้กำไรสี่บาทนั่นมันขาดทุนนะเหนื่อยมากใช่ไหม ต้องลงทุนหนึ่งบาทได้กำไรแสนบาทโอ้โหมากไหม แต่ที่ทำไง วิธีทำเพื่อจุดจบก็หาจุดจบหนึ่งพระโสดาบันต้องเอาให้ได้ คำว่าพระโสดาบันนี่เราต้องเอาให้ได้ ถามว่าเอายังไง จะเป็นพระโสดาบันหรือไม่เป็นยังไงก็ช่างเราไม่ได้รอพระพุทธเจ้าพยากรณ์ แล้วก็ดูลีลาของพระโสดาบันว่าพระโสดาบันท่านทำยังไง เราก็ทำตามท่าน พระโสดาบันท่านทรงอารมณ์อย่างนั้นได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เราทรงไม่ได้แล้วก็ทรงมันวันละสามชั่วโมง วันหนึ่งเราเป็นพระโสดาบันสามชั่วโมง ก็ยังดีใช่ไหม ก็อย่างนี้พระโสดาบันจริงๆนะทุกคนนะไม่ยากเลย อย่าลืมนะ อารมณ์ต้องถืออารมณ์ไม่ใช่สมาธิอย่างเดียว ต้องใช้อารมณ์ใจด้วยอารมณ์ใจก็คือหนึ่ง สกายทิฏฐิ เราต้องตัดสกายทิฏฐิแต่ตัดเบาๆอย่าจัดแรง เพราะการตัดกิเลสมีจุดเดียวคือสกายทิฏฐิตัวเดียวพระโสดาบันก็ตัดตรงนี้ พระสกิทาคามีก็ตัดตรงนี้ พระอนาคามีก็ตัดตรงนี้พระอรหันต์ก็ตัดตรงนี้ตัดที่เดียว ตอนนี้เราก็มาตัดกันอย่างพระโสดาบันกับสกิทาคามีสองอย่างนี้ตัดเหมือนกัน คือเราก็มีความรู้สึกต้องบังคับอารมณ์มัน อารมณ์ของเรามันมีความเมาคิดว่าร่างกายนั้นเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา อันนี้หลงจะตลอดเวลาธรรมดาของคน แล้วก็ต้องตัดความรู้สึกว่าร่างกายที่มันจะเป็นเราหรือไม่ใช่เราก็ช่างหัวมันเถอะ แต่ว่าในเมื่อเราอาศัยอยู่ในร่างกายเราก็ต้องจำให้ได้ว่าร่างกายนี้เราอาศัยได้ไม่นานนัก ไม่ช้ามันก็ตาย ให้ถือว่าความตายของร่างกายเป็นธรรมดาของคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลก สักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องตายกันแน่คิดนี้นะ อันดับที่สองสักกายทิฏฐิ คนธรรมดามีความสงสัยในความดีของพระเจ้าในพระธรรมของพระอริยสงฆ์ตอนนี้เราไม่เอาละ พระโสดาบันท่านไม่สงสัยท่านมีความเชื่อด้วยความจริงใจ ว่าพระพุทธเจ้าดี พระธรรมดีพระอริยสงฆ์ดีแล้วก็หันใจเข้ามาเชื่อตามพระโสดาบันก็ต้องเลือกเชื่อเหมือนกันนะ พระสงฆ์นี่ก็มีหลายประเภท ประเภทที่เรียกว่า บวชเข้ามาเฉยๆเขาเรียกบวชลับบวชลี้บวชหนีสงสารบวชผลาญเข้าสู่บวชสนุกตามเพื่อน มีไหม เคยบทรับบทนี้เนี่ยบทหลบเขาบทหนีสงสารถ้าบทหนีสงสารดี พวกนี้จริงจังไอ้บทผลาญเข้าสุขก็ไม่เป็นเรื่องกินแหลก ไม่ทำความดี ก็รวมความพระที่บวชเข้ามาในตอนต้นท่านเรียกว่าสมมติสงฆ์ อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ยอมรับว่าเป็นพระ อันนี้พระประเภทนี้เราต้องเลือกท่าน ดูว่าจริยาองค์ไหนดีพอสมควรควรยอมรับนับถือได้เรายอมรับนับถือ ถ้าจริยาไม่ดีไม่ควรยอมรับนับถือเราเฉยเสีย ไม่ใช่ด่าแต่เฉยไม่สนใจ ตอนนี้พระที่เราจะยึดได้จริงๆก็ต้องตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป รวมความเราก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระที่ทรงอารมณ์จริง อารมณ์จริงเป็นไงคือท่านไม่ละเมิดพระธรรมวินัย ไม่คัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ ถ้าเราจิตเป็นกุศลไปสู่สุคติ จิตเป็นอกุศลไปสู่ทุคติ ถ้ายังไม่หมดกิเลสต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอันนี้พระเจ้าตรัสอย่างนี้ ถ้าใครเขาค้านคำนี้แสดงว่าคนนั้นไม่ใช่พระสงฆ์ในพุทธศาสนา เราตามเขาเราก็เจ๊ง ก็เป็นว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง พระธรรมที่ไม่เป็นภัยคำพูดที่ไม่เป็นภัยกับใครนี่คือพระธรรมของพระพุทธเจ้าจริง พระสงฆ์ที่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าคือยอมรับนับถือกฎของกรรมจริง อันนี้ได้ข้อที่สอง ข้อที่สามก็ทรงศีลให้บริสุทธิ์สำหรับศีลนี่ความจริงทุกคนมีแล้วทุกคน แล้วไอ้ตัวที่เราไม่ขาดมันมีประจำอยู่แล้วนะเข้าใจไหม มีอยู่แล้วทุกคนตัวที่เราไม่ละเมิด ก็มีบางติดขอบทที่เราละเมิดอยู่ บางครั้งก็ละเมิดจริงจังบางครั้งละเมิดเผลอใช่ไหม ก็ค่อยๆยับยั้งไอ้ตัวที่เราคอยจะละเมิดอยู่เนี่ยตั้งใจตั้งใจอย่างนี้สิ เคยรับคำแนะนำจากสมเด็จพุทธาจารย์วโน สมัยนั้นเป็นนักเทศน์ ท่านก็เลยถามว่าไปเทศสงเคราะห์เขานะเข้าใจว่าพระโสดาบันหรือยังบอกไม่ทราบครับองค์นั้นไม่ได้นะเป็นพระอริยานะ ท่านก็บอกเอางี้แล้วกันเวลาไปเทศนะคนทุกคนจะให้รักษาศีลห้าเต็มวันนะมันยาก บางคนทำได้บางคนทำไม่ได้ แต่วิธีที่เราจะรักษาได้เต็มวันเป็นของไม่ยาก คือใช้วิธีอย่างนี้ให้เขาเลือกเวลา เวลาไหนที่เขาว่างจากกรรมที่เป็นอกุศลพอจะเว้นกันได้ ให้เว้นสักวันละสามชั่วโมง หรือไม่งั้นก็ตั้งต้นมาตั้งแต่ตอนเช้าหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า อะไรจะไปอะไรจะมาก็ช่างเถอะตอนนี้ทรงศีลห้าให้ครบ การทรงศีลห้านี่ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาทำงานทุกอย่าง เจอมดไม่ฆ่าเจอปลาไม่ตีใช่ไหม เอาแค่สามชั่วโมง ก็เลยเอาตัวอย่างท่านไปเทศถามว่าญาติโยมใครทรงศีลห้าได้ครบบ้างหลายคนฮะ ถ้าทรงศีลห้าได้จริงๆก็เป็นพระโสดาบันมีแค่นี้ไม่ยาก แล้วก็ต่อนนั้นไปเอาเวลาสักนิดหนึ่งภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธเอานิดเดียว ใช้เวลาสักสองสามนาทีเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก็ลุกไปทำงานตามปกติขอยืนยันว่าทุกท่านลงนรกไม่ได้ แล้วเวลานี้พูดมาพูดไปเมื่อเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เลิกกันหันไปสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานโอ้วันนี้คุยง่ายสบายนะ